ในช่วงวันวาเลนไทน์ของทุกปี หลายคนที่มีคู่รักมักจะถือเอาวันนี้เป็นโอกาสพิเศษ ในการที่เรานั้นจะทำอะไรบางอย่างให้คนรักหรือคนรู้ใจ แต่วันแห่งความรักนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะคนที่มีคู่เท่านั้น แต่มันหมายถึงความรักที่ดีในทุกๆรูปแบบทุกๆความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนในครอบครัว และที่สำคัญเลยก็คือตัวเรา มีหลายคนเลยที่คิดว่าพอวาเลนไทน์ปุ๊บ จะนึกถึงใครสักคนที่อยากจะพบเจอ และบางครั้งก็อาจรู้สึกเหงา หรือบางทีมีอาการอิจฉาเบาๆเวลาที่เรานั้นเห็นคู่รักคุยกันกระหนุงกระหนิง แต่ความเหงาหรือว่าความโดดเดี่ยวมันจะไม่มีทางเกิดขึ้น เมื่อคนเหล่านั้นรู้จักมอบความสุขและความรักให้กับตัวเองก่อน นั่นก็คือการที่เรานั้นอนุญาตให้ตัวเองนึกถึงแต่เรื่องดีๆ มองเห็นแต่โอกาสดีๆ การเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ คนใหม่ที่เราไม่คุ้นเคย การหากิจกรรมและเรื่องบันเทิงเริงใจให้ตัวเองนั้นได้ผ่อนคลาย โดยเฉพาะเรื่องที่ให้ประโยชน์เป็นประโยชน์กับตัวเรา อย่างการไปโรงเรียนหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนา skill ต่างๆ ที่มันจะช่วยให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นได้ การดูแลตัวเองทั้งภายในและรูปลักษณ์ภายนอก คนเราเมื่อเห็นตัวเราเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น มักจะมีความรักและภูมิใจเกิดขึ้นในหัวใจ และสิ่งเหล่านี้มันจะถูกส่งต่อและกระจายออกไป และสามารถที่จะดึงดูดผู้คนและสถานการณ์ดีๆให้เข้ามา เมื่อเจอแต่สิ่งดีๆ เราก็จะยิ่งมีความสุข มันก็จะยิ่งดึงกันเข้ามาให้มีมากขึ้น และในเมื่อมันเป็นไปในลักษณะนี้ เราก็จะไม่มีทางที่จะมีคำว่าเหงาอยู่ในใจเลย เพราะว่าเราได้เติมเต็มหัวใจตัวเองจากข้างในแล้วนั่นเอง ตีน่า สวัสดีค่ะ